สวัสดีครับคำปอย100 เรื่องมวยไทย EP ที่ 673 คลิปนี้พบกับเพชรดำ เพชรเกียรติเพชรปะทะกับเยน ดีน่า นักชกชาวกัมพูชา เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ 3 พฤษภาคม 2568 หรือ 2025 ในศึกครุฑกุนขแมร์ที่ประเทศกัมพูชา ในพิกัดน้ำหนัก 65 กิโลกรัมกำหนด 5 ยก ยกละ 3 นาทีพักหนึ่ง นี่ก็คือคู่เอกในรายการ เพื่อไม่ให้เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยสารเป็นครั้งคราวพร้อมสาระและไร้สาระเชิญสละลา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ มาสอดรู้สอดเห็นเกี่ยวกับประวัตินักมวยกันนิดหนึ่ง เยน ดีน่า นักชกชาวกัมพูชา อายุ 25 ปี น้ำหนัก 65 กิโลกรัม สูง 170 เซนติเมตรชกมา 157 ครั้ง ชนะ 140 แพ้ 14 เสมอ 3 ส่วนเพชรดำ เพชรเกียรติเพชร หรือไดมอนด์ 98 อายุ 31 ปี น้ำหนัก 65 กิโลกรัมเท่ากันสูง 170 เซนติเมตรชกมา 50 ครั้งชนะ 35 แพ้ 14 เสมอ 1 เพชรดำเป็นชาวบุรีรัมย์มีคำขวัญประจำจังหวัดอยู่ว่า เมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม เลิศล้ำเมืองกีฬา กรรมการเรียกนักมวยทั้งคู่ สู้โอ้ศอกได้นะพวกโตตีหำบ่ได้นะ ให้ระวังหำหัวก็ห้ามส้นกันว่าสันเถาะ โอ้โห เรื่องเก่าสาวสวยสวยตัวเนี่ยเหรอ ไม่ธรรมดาเอายกแรกแหกหมานกรรมการพร้อมนะสัวเอา ยองกันยองกันยองยองยองเอา ระวังชอกยองกันรถสัวรกยกแรกแหกหมาน ถ้าดูตามสายตานะ คนไหนเขมรคนไหนไทย ถ้าดูตามสายตา ซ้ายมือต้องเป็นคนไทย ขวามือต้องเป็นเขมรเพราะผิวบ่งบอกอะไรประมาณนั้น แต่ ตรงกันข้ามครับท่านผู้ชม เราก็เพชรดำไง เพชรดำมันก็ต้องอย่างนี้ ผิวโดนถีบเข้าไปอีกทีหนึ่ง เย็น ดีน่าแม่เย็นดีน่า ผิวเนียนมาชะ นานๆทีจะเห็นมวยเขมรผิวสวยงามอย่างนี้ สูง 170 เท่ากัน โอ้โห ถีบยอดหน้า ไม่ธรรมดา อายุ 25 ปี นักมวย กุนขแมร์ส่วนคนไทย 31 แล้ว ถือว่าช่วงปลายๆของการชกมวยก็แล้วกัน ไม่ธรรมดานะในเพชรดำเนี่ยทำไมสถิติชกน้อยเหลือเกินอ่ะ ที่เขาให้มา แสดงว่าเมคมาแน่ๆอะไรกันยังไง ปีที่แล้วยังเห็นต่อยที่วันลุมพินีอยู่เลย มายืดเส้นยืดสายที่กัมพูชาซะแล้ว ปีนี้เอา หน่วยก้าน ทำไมดูแล้ว เขาลอยกว่าหรือเปล่าสูงกว่า แต่สูงเท่ากัน70 170นั่นเอง เข้าหายังไงเสียหลักโอ้ยหลักเหลี่ยมไม่ธรรมดาจับตาดูให้ดีดาวรุ่งดวงใหม่ของกัมพูเชีย ผิวสวยผิวงามเพชรดำเราก็ผิวสวยโอ้โหกะก้านคอ ยังไงอุ้ยดอกนี้ ท่านผู้ชมครับ คนที่ติดตามผมนี่ทำไมน้อยเหลือเกิน ยังไม่ติดตาม 87.6 ติดตามมาแล้วแค่ 12.4% เองกราบแล้วล่ะครับ ดูแล้วกดให้น้อย โอ้ยไม่ต้องกดมากครับกดทีเดียวก็พอ ถ้ากด2ครั้งก็กลายเป็นอันว่าแคนเซิลนะ กด Subscribe ให้หน่อยน่าสงสารคนแก่ หาเงินจาก YouTube เลี้ยงชีพเถอะครับอ้าวแยกกันยังไงแยกสู้แยก คุณคำปอยก็บ่นอยู่ ผู้ไม่ติดตามเนี่ย 87.6% เป็นไปได้โอ้โห ติดตามแค่ 12.4 น่าสงสาร ไปไหนกันหมดกดให้หน่อยโอ้ยยังยักยักยักอยู่ พอได้เลี้ยงชีพตัวเองเอาโอ้ยนั่น ขยับก็หาสับมือชกอีกทีหนึ่ง เป็นธรรมดามวยบุรีรัมย์แต่นั้นก็พอจะคุยพูดขแมได้แต่ขแมในไทยนะขแมไทยกับขแม เขมรจริงๆคุยกันไม่รู้เรื่องนะแล้วก็จะมีสวยอีกชุดหนึ่งอ้าวหมดยกนี่ยกแรกแหกหมานยกหมดไปแล้วมีรีเพลย์ให้ดูด้วยเอา ยังไงทีมสกัดไปก่อนโอ้ยดูซิ วิชาการใช้ศอกผมจั่วหัวไว้ มวยคู่นี้ผมต้องโดนด่าแน่เชื่อเหอะครับพี่น้องผม พอมวยจบคำปอยโดนด่าแน่จะด่าในรูปลักษณะไหนก็คอยดูแล้วกันคนที่จะด่าผมมี คุณคำปอยโอ้โหสาวสวยไม่ธรรมดา ปาดงามปานนันเนาะอีหลาพูดอะเลขสองคือกัน เอา ยกที่สอง งานนี้มีการใช้ศอกกันเกิดขึ้นครับพี่น้องจับตาดูให้ดีมวยคู่นี้ไม่มียกสาม เขาต่อย5ยกไม่ถึงจบลงที่ยกนี้ อ้าวศิลปะในการใช้ศอกมี6แบบ ศอกตีศอกตัดศอกงัดศอกพุ่งศอกกระทุ้งศอกกลับเอาสิลูกไม้ของศอกก็ยังมีศอกคู่ศอกสับศอกตีนำศอกทองยังไงไปไหนไปไหนศอกปลาหมอแทกเหงือกอีกศอกสักพวงมาลัยศอกหิรันม้วนแผ่นดินอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยโดน ดูสิว่างานนี้ คู่นี้มีการใช้ศอกเกิดขึ้นอีกแล้วเห็นไหมบอกแล้วไม่เชื่อเอ้ยโดนถีบสกัดตับฟีห้า เขาเป็นพุงกะทิเตะขาโอ้โหหลบทันยังสับมือชกต่อ เย็นดีน่าขยับเข้าหา แล้วยังไง เพชรดำเพชรดำ ยึกยักยึกยักอยู่ กรรมการก็เร่งให้โอ้กากันคอยังเอายากระพริบตาครับท่านผู้ชม นับถอยหลังได้เลยเอาแยกกันยังวะสัวแยกแยกแยก ชก ชอบชุดกรรมการสีขาวยังกับบุรุษพยาบาลอุ้ย ยังโอ้ถ้าโดนเลือดเข้าไปคงสวยงามนะเอาอย่ากระพริบตานับถอยหลังครับพี่น้องใครใครจะอยู่ใครจะไปเอาสิระหว่างศอกไทยกับศอกเขมรกุนขแม ธรรมดาสักที่ไหนเอาศอกแล้วเห็นไหมยังเรายังไม่พอเอาบวกศอกบวกไหมนี่ศอกนี่ศอกมาศอกไป ถีบสกัดศอกเข้าไปโอ้โหดอกนี้จังหวะสองนี่ไงจังหวะสองครับพี่น้องแม่โดนด่านะคุณคำปอยมวยเขมรน็อกมวยไทยเอามาได้ยังไงอ๋อเราก็ต้องอย่าประมาทครับเขาก็มีศอกเหมือนกันนี่เนาะ มันก็ต้องอย่างเงี้ยดูกันไปไม่ใช่ว่าเราน็อกเขาอย่างเดียวถึงจะเอามา มันก็ต้องมีมั่งละนะเออท่านผู้ชม ไปไม่หลับกลับไม่ตื่น <laughs> โอ้ยตายแพทย์ประจำสนามเอากันใหญ่เลยดูดิมาตั้งสองคนเลยอะแพทย์ประจำสนามยังไงตาลอยเฮ้ยเทน้ำเทน้ำใส่โอ้น้ำเย็นน้ำเย็นประคบกันก่อนเฮ้อหายใจอยู่ ว่าตายง่ายๆครับพี่น้อง อย่างนี้แหละ คุณก็ปอยเมื่อไหร่จะเอาเขมรลงมาน็อกมั่งนี่ผมเอามาแล้วบางคนก็อยากจะเห็นโอ้โหมีกระตุกคอให้เข้าที่ด้วยนี่ภาพรีเพลย์ยัง เตะมาก็เตะคืนเตะมาเอาก็เตะคืนเอาตัดล่างก็ขึ้นบนเสียบเข่าศอกไหมศอกงัด ยังโอ้อูนี่กะแลกศอกแลกศอก เอาถ้าไม่มีบอกเนี่ยนะนึกว่าเขมรคือมุมน้ำเงินนะเนี่ย คนไทยผิวขาวอะไรประมาณนั้นยังนี่ไง โอ้โหรอจังหวะสองอย่างนี้ แม่ของเราพลาดไปอ่ะศอกของเราพลาดไป รอบวกพี่น้องคอยดูนะ เอาลากขาโอ้ยศอกดอกนี้เป๊กเข้าไป โอ้โห โอ้โห ตาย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  โดนตรงไหนนี่ โอ้โห ขุมตาครับพี่น้อง ขุมตา นอนอาญะเหยียดคิงนิ่ง <laughs> โอ้ยเนาะ เอา The winner พุ้นแล้วเว้ย เยน ดีน่า นักชกชาวกัมพูชา เรียบร้อย โรงเรียนเขมร <laughs> โดนด่าแน่คุณคำปอย อ่ะ ยอมให้โดนด่า ให้เขาน็อกมั่งสิครับ เขาก็มีหมัดมีศอกเหมือนกันนี่เนาะ <laughs>
ขอขอบคุณจากคำปอย 100 เรื่อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ รวยรวยเฮงเฮง แบบไร้ขีดจำกัด สวัสดีครับ